เมนูง่ายๆ เมนู basic basic แต่อร่อย โดนใจแน่นอนค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ กาญจะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดซีอิ๊วไข่ดาวกรอบๆกันค่ะนี่เลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับกาญช่องดีกว่ากินดิน รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ จุดเริ่มต้นจากเมนูนี้ก็คือ พ่อกลับมาบ้าน <laughs> ด้วยอาการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโครงเครงคลองเครงกลับมาดึกกลับมามืดไม่มีอะไรจะกินค่ะ มีข้าวเหลืออยู่ในหม้อมีไข่อยู่ในตู้เย็น มีพริกป่นอยู่ในกระปุกค่ะ แค่นี้ค่ะ นี่เลยเป็นเมนูที่แบบว่าเป็นเมนูที่ไม่ค่อยตั้งใจ แต่ว่ามันอร่อยโดนใจแน่นอนจ้ะมาค่ะ วันนี้นะคะที่จะใช้ค่ะก็คือข้าวสวยหุงใหม่ๆก็ได้ หรือข้าวเย็นเหลือก็ได้ค่ะ ข้าวสวยนะคะ1จานใหญ่ ๆ เลยเนาะแล้วแต่ค่ะเอาให้พอดีกินเนาะแล้วก็ผัดร้อนๆแล้วก็กินตอนร้อนๆนะ มันทั้งมีความหอมฟุ้งๆขึ้นมานะคะ ไข่ดาวค่ะก็จะทำไข่ดาวกรอบๆนะคะ3ฟองค่ะจัดไปเลยนะคะ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ จะเพิ่มความหอมความสวยงามนะคะ ด้วยผักชีแล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนค่ะนี่มันจะอร่อยอยู่ตรงนี้เผ็ดร้อนแซ่บค่ะ พริกป่นคั่วค่ะ ไปค่ะ ไปผัดกันเลยค่ะ ลงมือทำกันเลยจ้าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ กาญจะมาทอดไข่ดาวก่อนค่ะ ใส่น้ำมันลงกระทะนะคะ ค่ะ การที่จะทอดไข่ดาวไม่ให้ติดกระทะ การจะใส่น้ำมันลงไป แล้วการก็จะเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะ ไข่นะคะ การเตรียมตอกใส่ถ้วยไว้แบบนี้ค่ะ กระทะร้อนน้ำมันร้อนค่ะ เบาไฟลงใช้ไฟกลางค่ะ ใส่ไข่ลงไป การจะทอดให้ไข่ดาวกรอบเนาะมันเป็นข้าวผัดไข่ดาวกรอบไง ไข่ดาวจะต้องกรอบๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หิวหิวหิวอยากกินน่ะหิวแต่นึกไม่ออกเนี่ยค่ะ ให้นึกถึงเมนูนี้ไว้เลยค่ะทำกันแบบง่ายๆเนาะ ไข่ดงไข่แดงสุกหมดเลยนะ <laughs> การไม่ชอบกินไข่แดงแบบยางมะตูมไง <laughs> วงการพอเวลาการทำเหมือนกันไข่แดงสุกเลยนี่เลยค่ะ จะเป็นไข่ดาวแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะพักขึ้นไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะ ค่ะ แล้วก็ทอดลูกต่อไป ไข่ดาวเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ การจะตั้งพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่ไข่ดาว3ฟองค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะนี่นะคะการเทน้ำมันนะคะที่ทอดไข่ดาวออกเลยค่ะข้าวผัดอันเนี้ยการจะไม่ใช้น้ำมันเยอะเลยการจะใช้แค่น้ำมันที่ว่าเคลือบกระทะ ที่เหลือจากการทอดไข่ดาวนะคะเอาแบบเคลือบๆค่ะหลังจากนั้นการก็จะใส่ไข่ดาวลงไปค่ะวิธีการแบ่งไข่ดาวของการนะของการยังจะไม่ใช้เป็นลูกนี้ใช้ตะหลิวอะค่ะสักแบบนี้เลย แยกลูกหนึ่งจะหั่นเป็น4ชิ้นก็ได้ แบบนี้เลยค่ะ กระทะยังมีความร้อนอยู่เนาะการเพิ่งเทน้ำมันออกมันเพิ่งกระทะเพิ่งต่อจากทอดไข่ดาวเนี่ยค่ะใช้ตะหลิวสักแบบเนี้ย นี่วิธีบ้านๆเลย <laughs> ตอนนี้กันยังไม่ได้ติดแก๊สเนาะแต่ได้ยินเสียงชอแชร์ชอแชร์ก็คือกระทะมันร้อนอยู่ เอาเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นกันก็จะติดแก๊สจ้ะโอ้ยเป็นเมนูที่อร่อยทันใจแน่นอนค่ะหลังจากนั้นการก็เอาข้าวใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องเน้นน้ำมันเยอะเนาะเพราะว่าในไข่มันก็มีน้ำมันอยู่แล้ว กลับข้าวขึ้นมาค่ะ การจะใช้เป็นในส่วนของซอสแม็กกี้นะคะ มันจะมีรสชาติใส่ลงไปค่ะ ประมาณ2ช้อนนะเพราะว่าการข้าวเยอะ ซอสแม็กกี้มันจะมีความหอมต่อไปค่ะซีอิ๊วดำค่ะใส่ซีอิ๊วดำเนาะ ไม่ต้องเยอะเกิน ทีนี้ก็ ใช้ไฟแรงเลยค่ะการจะใช้ไฟแรงสุดนะคะผัดค่ะ สังเกตดูนะ ข้าวจะไม่ติดกระทะเลยค่ะ ทั้งๆที่เราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะด้วย ถ้าเห็นว่าน้ำมันน้อยไปอยากจะให้แบบ มันๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะสามารถเติมได้นะคะนิดหน่อยค่ะ แต่ของการจะคั่วแบบนี้เลย เห็นไหม ข้าวผัดไข่ดาวซีอิ๊วดำข้าวผัดซีอิ๊ว ไข่ดาวกรอบ <laughs> เป็นไงอร่อยแบบรวดเร็วทันใจ ลองชิมข้าวดูก่อนนะคะ ถ้าอยากให้หอมการแนะนำ อยากให้เค็มอีกนิดนะคะน้ำปลาค่ะนิดเดียวนะไม่ต้องเยอะมันจะมีความหอมน้ำปลาน้ำปลาการก็เป็นใจด้วยมันหมดขวดพอดีเลยเนี่ยได้ประมาณเท่านี้ใส่ลงไป ไฟแรงค่ะใช้ไฟแรงๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งน้ำมันไม่ได้เยอะ แล้วก็ข้าวการค่ะไม่ติดกระทะด้วย เป็นไง ค่ะอีกหนึ่งตัวช่วยความแซ่บค่ะ พริกป่นค่ะใส่ลงไปเลยค่ะชอบมากชอบน้อยนะคะหรือใครไม่ชอบในขั้นตอนนี้ใส่ข้างนอกก็ได้แต่ว่าการว่าใส่ผัดไปกับข้าวแบบนี้มันจะให้ความหอมมากกว่า นี่ค่ะ คั่วค่ะ มึนๆตึบๆมานะหลังจากการดื่มอะค่ะรับรองค่ะเมนูนี้เยียวยาได้นะคะ ค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ นี่เลย หอมแซ่บแน่นอน ค่ะประมาณนี้นะคะข้าวร่วนซุยเม็ดดีดเด้งนะคะข้าวไม่ติดกระทะเลยมองเลยค่ะดูเลยค่ะอ้าวข้าวมีความนุ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จ้าปิดท้ายด้วยต้นหอมท่อนผักชีท่อนใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ปิดแก๊สจ้า จัดจานเสิร์ฟค่ะ โอ้โห พร้อมเสิร์ฟจ้าข้าวผัดซีอิ๊วไข่ดาวกรอบพริกป่นโรยค่ะจานนี้ค่ะเป็นเมนูเยียวยาค่ะ <laughs> นะคะหลังจากดื่มๆเนาะ ปาร์ตี้ผ่านไปเช้าขึ้นมาไม่รู้จะกินอะไรอ้าวข้าวเหลือจัดเลยจ้าเยียวยาได้ดีเลยนะคะค่ะนะคะเมนูแก้แห้ง <laughs> ค่ะนะคะนี่เลยค่ะลองทำกันดูนะคะที่สำคัญค่ะกระทะไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องมันจนแบบว่าปากมันแผลบอ่ะไม่เลี่ยนน้ำมันนะคะแล้วก็ผัดแบบว่ากระทะรื่นปืดรื่นปืดนี่เลยค่ะกับเมนูง่ายๆนะคะเมนูเยียวยาทุกสิ่งค่ะง่ายๆค่ะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ